แต่ไม่มีเสียงนะ
ได้ครับพี่อ่ะมา
เบิกรถละ
อ่ะ
อยากดูช็อตไหนเดี๋ยวกอให้
แล้วตั้งแต่ต้นนี่แหละนั่งดูนี่แหละตั้งแต่ต้นเนี่ยอยากรู้พี่ทำอะไร
โอ้ยเฮียยาวเลยนะไอสัตว์
เออ ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่มีเสียงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ก็พากว่าตอนนี้พี่ทำอะไรอยากรู้
ตอนนี้กำลังคิดกำลังจะกดตัวทีอยู่ว่ามันจะทีได้ไหมว่ากูใส่ของยังกูกดปุ๊บรู้แล้วมีรถ
อ่ะ
ก็ระเบิกรถมา
อ่ะ เอออ๋อรู้ละอ่ะมีรถ
รู้แล้วว่ามีรถ
ช้านะอันนี้เดี๋ยวนี้ช้า
แล้ว แล้วทีเนี้ยรู้ไม่รู้ว่าจะไปไหนกูก็เลยตามเพื่อนๆไปข้างหน้า
แล้วขับเลยดิน้องๆก็กลัวไปขวางน้อง กลัวไปขวางเขาจัด
เนี่ยพอกูเห็นพวกมันไปกันเยอะพวกนั้นมันไป airdrop กูก็เลยไปหาตามน้องไปให้หมดเลย
ออกไปไหม เออ เออเอาแล้วเดี๋ยว airdrop ไหนอะไหน airdrop อะ
ไม่ได้ไหมกูถามกูให้ไอออนไปแทนเพราะว่ากูกลัวชักปืนไม่ทัน
อ๋อ
เนี่ยกูต้องตั้งเช็คเห็นไหมเนี่ยต้องเช็คอยู่ ต้องเช็คกับตัวเองอยู่ว่า มีรถหรือยัง
มัวหยิบรถโดนรถ ไอ้เหี้ยยังชิวไอ้สัตว์ ยังชิวอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็เก็บ
ยังชิวอ่ะ ยังโดดอยู่ยังโดดอยู่
airdrop
เออยังเดือดใน airdrop อยู่
airdrop ไปเรื่อยๆ
ตอนนั้นยังไม่เห็นศัตรูอุ้ยไม่เห็นเลยนะดูไว้ยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นดูไว้เลยนะอาจจะตรงนี้อะยังไงอะ
กูจะยืน AFK อยู่ข้างบนนี้ด้วยตอนแรกอ่ะ
เหรอ
ใช่เพราะกูมองไม่เห็นใครเลยไง
เออแล้วเอาแล้วน้องๆไปวิ่งไปนู่นน่ะ
อ๋อมันเพิ่งมาจาก
น้องๆวิ่งไปหรอ
airdrop กูกำลังวิ่งไปเอาของจาก
อ๋อ
airdrop ไอ้ไปเก็บมาได้รอบนี้
อ๋อ โอเคโอเคไปเก็บมาได้
พอไอ้ไปมันไอ้เทอร์มันตาย
อ๋อก็คือไม่ขึ้น kill feed เลยเหรอมุมคนแข่งเนี่ยอุ้ยใช่เหรอ
ไม่ขึ้นได้ไงด้านขวามือมีคนเก็บอะไรอยู่ไม่รู้นะ
อ๋อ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 นึกว่าไม่ขึ้น kill feed
เนี่ยไอ้ไปเอามาให้เอากระสุนมาให้
อืม ใช่ครับผม โอเคอ๋อกระสุนมาให้โอเคได้กระสุนละ
อันนี้ก็ก
เล็งละอย่ากอเยอะนะผมอยากเห็นเอ้ยนานๆคุณจะลงที เออตรงนี้ฮะ
อันนี้เป็นกูที่กูคิดไว้มันไม่มีที่กำบังกูก็เลยแบบว่าอยู่ในพุ่มเพื่อยิงทะลุพุ่มเข้าไป
ยังไง แต่พอคลิกขวาใส่พุ่มปุ๊บ
ถ้ามองไม่เห็น
<laughs>
เนี่ยเพื่อให้ศัตรูมันไม่รู้ตอนแรกกูใส่หมวกอยู่หมวกขาวจำได้ปะ หมวกสีขาวแต่เนี้ยกูถอดออกกลัวมีคนเห็นว่าเป็นกูไง
อ่า เออ อ๋อใส่หมวกอยู่ด้วยเหรอ
แต่ตอนแรกกูเป็นชุดสีแดงเลยตอนนี้เข้ามา
อ๋อ
มันรวมกับ
อันนั้นเราเห็นศัตรูละพี่เห็นศัตรูละอันนี้พี่เห็นละพี่เห็นละพี่มองเห็นกันละ
ไอห้องซ้อมไง กูก็บอกว่าพวกมันกำลังมาบุกกำลังมา
อ่า อ่า report ด้วยไปหน่อย report ด้วยแล้วตอนนั้นทำไง
ก็ช่วยกัน report อ่ะ
แล้วทำไงนัวหรือยังในเนี่ยในวอลนัวหรือยังใน
กูก็ นั วพวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้วพวกมันมาแล้ว
อ๋อพูดกันเยอะเลยใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม นี่เราดูครับแล้วยิงแล้วอุ้ยเปิดด้วยโดนปะ
เหลืออะไรอ่ะ
ไปโดนแล้วไม่ไม่โดน
สองล้มสองดู
เอ้ยลบสองลบสองลบสอง
ล้มสามแม่มึงเห็นปืนไหมมึงเห็นปืนไหมนั่นน่ะปืนอยู่นู่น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 
เป้าพี่กับเป้าดอทเป้าตรงกันเด้เลยตอนนี้พี่เหมือนจะยิงขาแต่ไม่ได้โดนเฉยอ่อนน่าจะระยะไกลอุ้ย
คือมันเป็น trick เนี่ยเห็นไหมมึงเดี๋ยวแป๊บนึงมึง
ยิงสอยเลยนะตะเกีย เอ้ย
เห็นนี่ได้ธงแรกไหม อ่ะเราย้อนกลับไปนะมึงเห็นไหมอ่ะมึงกูย้อนกลับไป
อ่ะ
อ่ะย้อนกลับไปนะ อันนึงตรงไหนวะ
ตะเกียไอ้ช็อตยิงคอนเทนเนอร์อย่างเวอร์เลยนะปั้งล่วง
นี่ มึงเห็นช็อตนี้ปะ
เปิ้งอ๋อโอเคไม่ใช่
ไม่น่าจะไม่ใช่5 แต้ม
ไม่ใช่5 แต้มอันเนี้ยแต่พี่ยิงเขาทำไม
ฮะ
นี่ตรงๆเลยพี่ยิงเพื่อ
กูตกใจไง reflex วัยรุ่นไง
โอเค นะ reflex วัยรุ่นตกใจกูใส่อย่างเดียวโอเคอ่ะต่ออันนี้ยิงสอยเขาอีกเอ้ยโหยิงเยอะมากเลยนะอุ้ยอุ้ยแม่นนะไอ้เหี้ย อุ้ยยิงขาเป็นส่วนใหญ่นะและยิงโดนด้วย
คือต้องบอกงี้ มันจะเป็น trick สมมติถ้ากูยิงขาอีกอันนี้กูไม่บอกแล้วกันมันจะทำให้ตัวกระเด็น
โอ้
คือเวลายิงเก็บธงอ่ะคือเราต้องยิงให้ตัวมันไปอีกที่หนึ่งมันเป็น trick มันเป็น trick มันเป็น trick
อ๋อคือยิงแต่ทุกครั้งที่เล็งนี่ไปโซนล่างหมดเลยนะ
เนี่ยตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ ตรงน่าจะตรงนี้ละเดี๋ยวให้ดู
ตรงนี้เขาเริ่มเก็บแล้วเขาเริ่มเก็บแล้วเขาเริ่มมาเก็บแล้ว
ตรงนี้ละตรงนี้น่าจะตรงนี้มั้ง
อันนี้ก็หมดแล้วตรงนี้เคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้วยิงโป้งหนึ่ง
ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่กูที่ให้เขาเก็บธงไม่ใช่กูไม่ใช่กบฏ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่กบฏโอเคอันนี้คือเคลียร์เรื่องกบฏไปแล้วนะ
เกี่ยวอะไรกบฏ
กบฏเจเคลียร์แล้วนะโอเคแล้วตัวเองทำอะไรตอนนี้จะทำอะไร
ก็วิ่งไปบุก
บุก ใครสั่งให้มาบุก
ไม่มีใครสั่ง
ไม่มีก
ใชู่
อยากมา
ใช่แล้ว
โอเค
ฮอยออนมันก็อยู่กูก็เลยไม่รู้ต้องทำอะไรไง
เนี่ยไอออนอยู่นู้นนะข้างหน้านะไหนอะ
ใช่
ไอออนอยู่ไหน
ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ต้องทำอะไรไง
แล้วมากับเขาทำไมมันต้องแบ่งหนึ่งแบ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอเอาแล้วมาช่วยยิงอ้าวโอเคหนึ่งคนสองนัด
ไม่
โอเคเอายิงจุกกูให้ด้วยท่านนี้เขาเก็บธงไปแล้วยิงจุกกูท่านนี้เขาเก็บธง เขาเก็บธงเสร็จแล้วก็ยิงจุกกู้ด้วยโอเคสุดยอดแม่สุดยอดมากไลออนต้องเป็นมือปืนลับ
แล้วกูก็วิ่งกลับไปพร้อมกันเด้
โอเคโอเคพี่กับออน
จังหวะเนี้ยเขาต้องเก็บได้นะแต่กูไก่ออนเป็นคนยิง
โอเค
แต่ออนยิงนะไม่ใช่กู
โอเค แต่เรายิงจุกกู้เหมือนกันแต่จุกกู้ก็คงงงว่ากูเก็บธงแล้วแต่กระสุนมาจากไหนโอเคโอเคสุดยอด
อืม อืม
สุดยอด ไปต่อฮะวิ่ง
จริงๆอ่ะคือกูอ่ะต้องเป็นคนกันเว้ยแต่กูไม่รู้ว่ากูวิ่งไปทำไมเหมือนกัน
ต้องเป็นคนกันนะ
อ่า ตอนเนี้ยมันมีคนเก็บอยู่อ่ะกูก็ปล่อยไม่ยิงเขา
เด็กแต่ช่วง โอเคไม่ยิง โอเคปล่อยโอเคเพราะว่าเชื่อใจ
ใช่ เนี่ยไมออนเป็นคนยิง แล้วกูก็มา
แต่มองอะไรอันนี้มองอะไรอยู่หมายถึงอ๋อเห็นว่ามีคนนึงอยู่ตรงนี้เป็นมือปืน
ใช่ก็เลยมากด
ก็เลยกดมือปืนเขาดีกว่าตรงนั้นให้น้องๆไอ้นี่เขาได้ยิงไอ้นี่ไม่ได้โอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่
เดี๋ยวยิงโดนไหมเนี่ยวันนี้ ดูเลยอาจจะน่าจะตายก่อนมั้งเนี่ยเขาว่าเพื่อนๆพยายามวิ่งแม่เขาลุก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตามจะวิ่งไปเรื่อย
เอ๊ะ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 เล็งก่อนอ๋อโอเคอ๋อโอเคไม่กะจะยิงแค่เล็งไว้เฉย
ไม่กูไม่ได้ยิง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 กูแค่เล็ง ใช่ใช่เล็งไว้เผื่อมันแบบว่าข้ามไปอีกฝั่งกูจะได้ยิงให้เวท
โอเคโอเคโอเค
อ่ะจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละที่กูกำลังสับสนกับตัวเอง ว่ากูจะไปไหนเห็นไหมกูจะวิ่งคือตอน
อ่ะ เอ้ย
ไม่ตอนแข่งอ่ะกูบอกอะตอนที่เขาแข่งกูจำได้ว่ามันตีกันธงตรงนี้เว้ย
วิ่ง แล้ววิ่งถอยหลังด้วย
เนี่ยมันคือมันธงมันอยู่ตรงนี้กูจำได้แต่กูวิ่งหาอยู่ว่าธงมันอยู่ไหนหาธงไม่เจอเนี่ยมึงเห็นป่าวว่ากูจะวิ่ง
วิ่งไปไหนแล้วเอา
ไม่เนี่ยกูวิ่งตามไอเทอร์ไปคือไอเทอร์จะไปเก็บ
แล้ววิ่งออก
airdrop แล้วกูก็งงไงเออมันวิ่งออกเมืองแล้วกูก็กำลังหาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน
อ่ะ เอาเอา
อ๋อนั่นไงเจอแล้วธง B เราอ่ะกูก็เลยวิ่งไป B เรา
แต่ไม่ได้บอกใคร
ใช่ไอชิโร่เป็นคนตะโกนพี่เอสอยู่ไหนอะไรประมาณนี้อ่ะกูก็เลยแบบว่ากูอยู่
ไม่ได้พูดกับใคร เออโอเค โอเค
A กูกำลังไป
โอเค เฮียอ่ะ
แต่จริงๆกูหาธง B ไม่เจอคิดว่าธง B อยู่ตรงนั้นไง
โอเค
อ่า
สุดยอด เอาโอเคแล้วอ๋อวิ่งอ๋อไปไหนละ
วิ่งไป B ใช่เพราะว่าตอนแรกกูจะไปหา
วิ่งไปบีครับเอาวิ่งไปบีเราอ่ะ
B แต่ B หาไม่เจอ
อ๋อ อ๋อวิ่งไปบีเรา
B เรา B เรา
โอเคโอเค
B เราไม่ใช่ B เขา B เรากูปืนกันไงกูไม่ใช่บุก
อ่ะโอเค อ่ะโอเคโอเค แล้วแวร์เก็บเน็ตไปตรงนี้เขามาบุกหรือยังตอนเนี้ยเขาจะมาบุกหรือยังสารมายังโอเคกำลังมา
มากำลังมากำลังมา กำลังมาแต่เจอกูก่อนเจอกูก่อน
เดี๋ยวดูนะแล้วเจออะไรนะวิ่งผ่านช่องแคบมะละกาไปเจอไหมเจอไหม
ไม่เขาอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้าเขา
อ๋อยังไม่มียังไม่มี
อยู่ข้างหน้าเขาลองเข้าวงมารอดูเดี๋ยวรอดู
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่เห็นแล้วนะเขามาแล้วเขามานั่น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 
เห็นแล้วเห็นรถแล้วเห็นรถแล้วเห็นรถแล้วอ่ะคือรู้แล้วแหละรู้แล้วเตรียมตั้งรับแล้วถูกต้องไหม
อันนั้นปืนอยู่ด้านซ้ายก็เลยเล็งปืนก่อน
เล็งปืนก่อนดูดิดูดิโดนไหมดูดิ
นัดเดียว อันนี้ไม่โดน
อุ้ย โดน
ไม่ปืนอ่ะโดนแต่กูยิงไอ้นี่สองนัด
อ๋ออันนี้โอเค เชี่ย ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะรู้ระยะด้วยนะปกติมันปืนระยะมันไม่น่าจะถึงนะอย่างเงี้ย
ไม่ก็ยิงสุ่มไปก่อนไง
ยิงสุ่มไปก่อนขอให้มันอันนี้ก่อนระยะถึงไม่ถึงว่ากันอีกที
ใช่
โอ้โห แล้วเอาโหเลือกที่จะไม่ยิงนะปล่อยด้วยปล่อยด้วย
ไม่ตอนแรกไม่ยิงไงตอนแรกกะคิดว่าเขาจะไอเซิร์ฟกำลังมีคน boost อยู่ไอไปกำลัง boost อยู่ แล้วไอเธอเอากระสุนมาให้กูมึงดูดิกระสุนกูดิเอามาอีก30นัดเป็น60นัด
เอามาเอาโหคือแม็กหนึ่งมี30นัดเหรอ
ใช่แม็กมึงมี36นัด
โอ้โห โอ้โห60กว่านัด64นัด
เดี๋ยวมึงดูช็อตอีกช็อตหนึ่ง อันนี้เราชุบปืนมาฆ่าต่อ แต่ยิงไม่โดนนะแต่ยิง
เพื่อที่ดึงเวลาดึงเขาไว้ดึงเขาไว้
ไม่โดนยิงไม่โดน
ยิงไม่โดนโอเค
แล้วโดนนัดสอง
โอเค โอเคโอเคก็ถืออุ้ยสิ่งที่คุณพูดว่าคุณโลกคุณลนเนี่ยผมดูแล้วไม่เลยนะ
แต่ตอนเนี้ยลดจริงเดี๋ยวรอหลังจากเนี้ยลดจริงหลังจากนี้ลดมากเลยเดี๋ยวคอยดูมึงคอยดูเลย
คุณยังมี คุณมีเซนส์เลยนะ ต้องบอกเลยไม่ใช่นักแข่งนะเนี่ยแต่การยิงของเขาผมยังอึ้งเสมอครับตั้งแต่เล่นรัดละ
เนี่ยมึงดูต้องดูช็อตนี้
เดี๋ยวรอดูอะตรงนี้อุ้ยแล้วใครวิ่งกันมาวะน่ะข้ามถนนน่ะ
พวกกูกำลังวิ่งหนีกันอยู่
อ๋อโอเคโอเควิ่งหนีอ๋อที่มันมีแมทกลางไฟระหว่างทางแมทไหลทางอ่ะอันนี้เราเห็นแล้วแหละเราเลยอยากมาช่วย
อันนี้เขาจะวิ่งมาบุกเขากำลังวิ่งมาบุกไม่กลัวจะคือกูวิ่งมาหน้าที่คือวิ่งตัดให้เขาเก็บธงช้าที่สุด
อ๋อมีหน้าที่ยิงตัดให้เขาเก็บธงย้ายจุดดูตรงนี้อุ้ย ดูอุ้ยสอง อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดนพยายามเล็งอยู่เอ้ยมันกระสุนหมดแป๊บนึง อุ้ยไม่โดนแป๊บนึงอุ้ยไม่โดนอีกแล้วอุ้ยไม่โดน4 นัดแล้วอุ้ยไม่โดน5 นัดแล้วโอเคลกจริงจอนี้ลกจริงโอ้จอนี้ลกจริงยิงไม่โดนด้วยตอนนี้เอายิงเลขอีกเอา ไม่โดนอีก เฮ้ยไม่โดนเลย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ยโอ้
มึงดูดิมึงดูหน้ากูดิ
ไอ้เหี้ย ข่าวโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเขาข่าวโพนเพราะพี่เอสคนเดียวอะไอ้เหี้ย ถ้าพี่เอสยิงโดนตั้งแต่แรกมันคงจบไปแล้วล่ะ
แต่มันเยอะมึงเห็นไหมว่ามันเยอะจริง
ไม่แต่พี่ยิงไม่โดน5-6 นัดติดอ่ะ
ก็ยิงเรื่อยๆไงจนกว่าจะโดนไง
โอ้โหเอาไม่โดนเอาไม่โดนด้วยนะน่ะไม่โดนยังวิ่งกระโดดไปนู่นเลย เอาไม่โดนอีก แป๊บนึงสับไปก่อนนะสับเพื่อนไปก่อนโอเคอ่ะยิงช่วยแล้ว เอาโอเคแป๊บนึงเอาโอเคโดนละโดนละเอาโดนอีกเอายิงซ้ำอีกเอาพยายามเว้ยกูไม่เห็นอะไรลงทงแล้วใครเก็บได้ก็เรื่องของเขาไปแล้วไอ้เหี้ย
แต่เขาไม่ฆ่ากูนะเขาไม่ฆ่ากูนะเห็นปะกูยังรอดไก่เวทนะ
กูไม่สนละ เขาฆ่ากูไม่ได้ ใช่เขาฆ่ากูไม่ได้ยิงอย่างเดียว
ใช่ฆ่ากูไม่ได้กูไก่เวทแบบ คู่หูอาจารย์กับลูกศิษย์อ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะ
โอเค โอเค
คือไว้ใจกันเสมอเว้ย
เบ็ดมาเสริมไม่งั้นก็คือตายไปแล้วแหละ แล้วข้างหลังนี่ยังไงอ๋อไม่ได้ช่วยยิงนึกว่าช่วยยิง แล้วนี่เห็นมือปืนกันแล้วอุ้ยไม่โดนเขาเลยว่ายิงถามทางก่อนกระสุนถามทาง นี่ละหนึ่งโดนละหนึ่ง โดนละสองเอาดิ อันนี้ที่ผมเห็นคุณยิงโดนว่าเป้าผมคุณเป้าคุณกับผมมันตรงกันไงยิงละสาม ยิงละสี่โดนด้วยยิงละห้า ยิงโดนไปห้าแล้วอันนี้ไม่โดนอันนี้ว่าว อันนี้ยิงเพื่อนให้เขาสับฟรี โอเคเปลี่ยนกระสุนแป๊บ โอเคโอ้โหนี่จ่อๆโอเคเข้ามาข้างหลังโอเคกูตายโอเคปิดท้ายด้วยสวยจัดปิดท้ายด้วยหนูพรสับไปที่คอ
เฮ้ยแต่กูไม่ตายเลยนะทั้งเกมตายปะวะ น่าจะไม่ตายนะ
อันนี้ตายครั้งแรกตายครั้งเดียว
ตายครั้งเดียวไม่ถือยังไม่ตายจบก่อนถือยังไม่ตาย
ในจบขึ้น kill feed แล้วผมเคยบอกว่าจบคุณโดนปรับพอดีใช่มันขึ้น
เอาเหรอ ก็ถือว่าตายครั้งเดียว
kill feed โอเคโอเคโอเคสุดยอดครับสุดยอดอ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากที่เปิดให้ดูครับ